เรื่องของ story เราเราแทงกันไปแล้วเราแทงกันทั้งคู่แหละมันยังไงก็ต้องไปครับแต่ทีเนี้ยเราต้องตกลงกันครับเรื่องของใบและเวลา
ก็ถ้าถ้าไม่อยากให้มันยืดเยื้อแจ็คก็ลองลดมาสักหน่อยก็ได้ครับผมไม่ได้มีของเล่นเยอะขนาด
ไม่เพราะว่าฝั่งฝั่งผมคนท้าทายผมเล่นเจ็ดสิบครับ
พูดเล้าไม่โกนขนาดนี้ผมว่ามันสี่สิบมันน้อยไปปะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วอะเรา
ดูเขาพร้อมนะครับอันนี้ดูเขาพร้อมนะ
เรื่องเรื่องมันเริ่มมาจากตั้งแต่ที่น้อง
ผมไม่ ได้พร้อมผมก็ผมก็ต้องป้องกันตัวเองอะ
อ้าวนี่
ตัดครึ่งไปเลยดีกว่าทั้งคู่เป็นห้าสิบห้าใบมันจะได้ลงตัวทั้งคู่ผมมองนะเรื่องใบ
ครับ
แล้วเรื่องเวลาครับ
สั่งรีเลยครับพี่
อืม
มันมันมันแทงกันวันนี้ไปแล้วอะเตรียมตัวครึ่งชั่วโมงก็เยอะแล้วครับ
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
พูดว่ายังไง
มาแล้วมาแล้วครับสวัสดีครับ
พี่มืดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แจ็คพูดพูดเลยก็ได้ครับ
ยังครับยังเลย
รำคาญฟองสบู่สองพี่น้องนี่จัง
เพราะผมก็ย้ำไปแล้วครับว่าเรื่องแรกอ่ะผมไม่สามารถตัดสินให้เล่นได้นะผมผมพูดไปแล้วครับ
มันไม่ใช่เรื่องแรกนะครับพี่มันคือเรื่องเดียวกันครับ
ผมเข้าใจแต่ผมก็ย้ำไปแล้วไงว่านอกจากเราจะตกลงเล่นกันเอง
ผมขอจีบคุณบีมได้ไหมครับพี่ตอด
ผมตั้งใจฟังแต่ว่าเราเข้าใจไม่ตรงกันครับ
ไม่ได้ครับรัติกรถึงสี่ร้อยแต่ว่าเขาดีต่อใจของผม
ก็คือ
คุณพัดด้วย
เรื่องเรื่องที่เราไปเปิดแลนด์
อ่ะคุณพัดครับเรื่องเสื้อวันฝากด้วยนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะใครจะสั่งก็รีบไปสั่งนะครับผมไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะครับถ้าเพจไม่ได้ตอบแล้วแสดงว่าหมดแล้ว
ที่เราตกลงเล่นกันไงครับ
นี่ก็เพจนะ
พยายามย้ำหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย
ก็มันเขาก็เล่าเหตุการณ์นะครับ
ส่วนนี้เป็นเพจจริงนะครับ
ผมเข้าใจ
ลองไป
เหตุการณ์แต่ผมไม่สามารถเคลียร์ได้ตรงนั้นตอนแรกผมพูดไปแล้วครับผมว่าคนที่มาฟังทุกคนน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอยู่เนาะ
นอกจากเขาจะตกลงเล่นกันเองเหรอครับพี่มืดอันนี้ขอถาม
ตอนตอนแรกครับนอกจากจะตกลงเล่นกันเองถึงจะเล่นได้ครับใช่ครับตอนแรกที่เรามานะแต่ทีนี้ด้วยเรื่องของที่บอกพอเราเคลียร์ไปแล้วก็เท่ากับเราไปเปิดกากินังแล้วทางเนี้ยเราเราต้องรับเรื่องกากินังครับว่า
มัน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 คือมาสภานี่คือเปิดเปิดกันมาแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
คือที่ตีกันอ่ะ
ผมเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วครับ
พี่มืดก็เข้าใจ
เข้าใจผมเข้าใจตั้งแต่เรามาหน้าสภาแล้วครับทำไมผมจะไม่เข้าใจล่ะผม
อ๋อแล้ว
ผมพยายามย้ำแล้วนะครับ
ว่ามันยังใช้ไม่ได้
แล้วอย่างนี้ทำไมเมื่อกี้คุยกันหน้าสภา
มั่วกันอยู่ใน สตอรี่มันยังใช้ไม่ได้ไม่อย่างนั้นแก๊งใหญ่ไม่แก๊งเล็ก
พูดเรื่อง พูดเรื่องเรื่องอะไรไปแล้ว
แม่งยื่น
ก็บอกว่าไม่ตีแล้วทีนี้จะวกกลับมา
เอ ยื่นเอ ยื่นอย่างเงี้ย
ตีอย่างนี้เหรอครับ
แก๊งเล็กอยู่
คือมันคุยกันไปแล้วไม่ใช่หรอไม่งั้นทำไมเมื่อกี้ไม่เบรกผมล่ะว่าเอ้ยยังไม่เสร็จนะ
ผมเติมให้แก๊งไปแล้วนะครับหมื่นแปด
เราคุยเรื่องใบเรื่อง
ไม่ไม่ครับตั้มคือหลังจากที่ตั้มแยกย้ายไปแล้วอ่ะผมผมคุยกับพี่มืดต่อเลยไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาคุยตอนนี้นะก็บอกสภาว่าเออพี่ผมโดนเปิดไปแล้วนะนี่คือผมต้องทำยังไงอ่ะเจ็ดสิบใบผมไม่เล่นมันเยอะเกินมันเยอะเกิน ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเพิ่งไปคุยมาแล้วกลับมาคุยอีกรอบไม่ใช่งั้นครับตั้ม
ลองทักเพจไปดูนะครับ
เดี๋ยวนะหลังจากที่ตั้มวิ่งไปเลย
หมึกพูดเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าผมพูดนะว่าเจ็ดถ้าไม่เจ็ดสิบใบผมไม่เล่นแล้วหมึกก็บอกอ่ะงั้นไม่เล่นครับถูกไหมครับ
ใช่
วันนี้วันสุดท้ายนะครับ
ผมจะเล่นแค่สี่สิบใบเล่นแค่นี้สูงสุดได้แค่นี้พอมันแค่ตั๋วแสนใบเดียวเอง
คือหมึกจะเอาเรื่องมาซื้อสองรอบถูกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อครับเพราะว่าเรื่องเกิดจากที่แจ็คมาเปิดน้องผมถูกไหมแล้วเราก็ตีกันตรงแลน คือผมก็มัน ถ้าพุ่งตรงมันยอมไม่ได้ครับจากตรงนั้นอะแจ็ค ถ้าเรามันมันจบด้วยการคุยกันอะผมไม่ไม่มี
อันนี้ลิงก์เพจส่วนอันนี้ลิงก์เพจจริงนะไม่ใช่ลิงก์เพจปลอมนะ
ก็ใช่ไงผมก็ฟังหมึก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับณัฐนันท์สวัสดีครับ
เองไม่เหรอ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกป่ะครับผมพูดกับหมึกดีป่ะ
คือคือมันมันก็ไม่เชิงพูดไม่ดีมันก็บอกว่าเออยังยังไม่พร้อมครับมันก็พูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอครับไอ้เฉินอะ
ก่อนที่หมึกจะมาไงครับ
อ๋อถ้าก่อนที่ผมจะมาผมผมไม่ทราบจริงครับ
เออคือผมผมว่าผมคุยกับหมึกรู้เรื่องนะเมื่อกี้เจ็ดสิบใบหมึกบอกว่าเอ้ยมันเยอะไปไม่เล่นผมก็อ้าวโอเคก็ไม่เล่นก็ไม่เล่นก็จบ
เอาสุดน้องเอาสุดเลย
แล้วนี่คือจะเอาอะไร
ไม่ คือคือผมเข้าใจว่าเจ็ดสิบใบไม่เล่นแต่คือมันจะจบอะมันไม่ได้เพราะผมก็ ก็โดนแทงกันไปแล้วอะ
แล้วคุณไม่ได้แทงพวกผมเลยเหรอครับ
หมายถึงว่าผมหมายถึงว่าแจ็คเป็นคนเปิดก่อนไงผมก็ต้องสู้อยู่แล้วผมต้องสวนอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงแล้วคุณแล้วคุณแทงผมฝ่ายเดียวปะหรือว่าผมแทงคุณฝ่ายเดียวปะ
ไม่ครับแต่คือถ้าเราคุยกันดีๆอ่ะโดยที่แบบไม่ต้องไม่ต้องแทงกันไม่ต้องอะไรกันอ่ะมันจบด้วยคำพูดก็ได้
ก็ถ้าหมึก
คือถ้ามันแทงกันไปแล้วอ่ะ
ถ้าถ้าหมึกควบคุมคนในแก๊งได้มันก็ไม่มีปัญหานี้ป่ะครับเพราะคนนั้นเขาพูดแทรกหมึกตลอดเลยนะ
แต่คือน้องผมมันไม่ผิดดิแจ็คคือตั๋วแสน
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจ
ครับตั๋วแสนที่ดึงออกมา
เดี๋ยวตั้มเดินยืนหันหลังด้วย
เข้าไปคุยกับหมึกดีๆไง แล้วคือน้องของหมึกอะก็มาพูดพูดแหลมไปเรื่อยอะไรเงี้ยผมเอ้าแล้วให้ผมทำไงครับ
คือสไตล์มันมันเป็นสไตล์นั้นอยู่แล้วครับไอ้เฉินอะ
แต่หมึกเป็นคนพูดไม่พร้อมนะไม่อยาก
ผมอาจจะผิดเอง
หมึกอาจจะ
ก็ได้ที่ผม
หมึกหมึกจะไปเล่นกับฮิโรชิไงอ่ะผมก็เปิดทางให้เล่นอ่ะคุณจะไปเล่นก็เต็มที่เลย
เอาสู้แจ็คเอาสู้
มันมันไม่ใช่อย่างที่แจ็คพูดดิคือถ้าแจ็คเปิดทางให้อ่ะ แจ็คคงไม่แทงน้องผมหรอก
คำพูดมัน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 น่ากลัวนะเว้ยไอ้แจ็คกันเนาะ
ผมตะคอกใส่หมึกปะ
ถูกไหมคนดู
ดีแจ็คแจ็คคุยผมคุยดีครับ
ใช่ครับแล้วแล้วแล้วฝั่งฝั่งหมึกเป็นคนที่พูดพูดแทรกขึ้นมาถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยเราก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเขาก็พูดแทรกหมึกเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
แล้วฝั่งผมไม่ได้พูดแทรกเลยนะครับ
คือถ้าเป็นตรงนั้นอ่ะถ้าสมมติตั้มแทงแค่เฉินไปอ่ะแล้วคุยกันต่อโอเคมันอาจจะมันอาจจะมันอาจจะจบดีกว่านี้แต่คือ
ไม่มันมัน
เอาเอาประเด็นเอาประเด็นหลักเลยก็ได้
มัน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 
คือมึงอยากตีอันนี้อันนี้ไม่ติดนะ
มันไม่ใช่แก๊งมันมันเลยไม่สุดแต่มันพูดเป็นมันพูดเป็น
เลือกใบเลือกเวลาเลือกอะไรมันมันไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่ใช่ครับเพราะเขาเขาก็เป็นคนทำเหมือนกันนะ
ถูกต้องมันมันไม่เกี่ยว
ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนไง
มันมันไม่ได้มีเรื่องตัดสินงั้นก็คือมึงจะเอายังไงคือมึงจะตีอันนี้ไม่ได้ติด แต่ก็อย่างที่พี่แจ็คพูดไปก็คือเจ็ดสิบใบ
เอาไหมเจ็ดสิบใบเอาเปล่า
แค่นั้นเอง
ไม่ได้ผมเล่นได้แค่สามสิบสี่สิบแค่นั้นแหละครับ
เอาทั้งนั้นก็
ยังไงเรื่องใบใบผมต้องหาตรงกลางอยู่แล้วครับเพราะเราแทงกันไปแล้ว ถ้าเราเราผ่าน story มาจริงๆนะตั้มอันนี้จะพูด
ผมไม่ได้เถียงไงผมผมเลยบอกว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้คือเขา
ผม ผมไม่ได้เถียง
ฝั่งเขาเนี่ย
อันนี้ผมจะพูดได้ยังครับ
เออ
เอาเลยครับเลยเชิญเชิญ
หรือเราจะพูด ก็คือเรื่องใบอ่ะยังไงเราก็ต้องตกลงกันทั้งคู่แหละให้มันลงตัวที่สุด แต่เรื่องเวลาทีเนี้ยเราไปเปิดเขาก่อน ยังไงกากีรังก็มีสิทธิ์เลือกตั้มผ่านมาหลาย story แล้ว
ไม่เกี่ยวครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องเรื่องเรื่องเวลาหรืออะไรคือ
ทำไมตั้
มันจะตีหรืออะไรทำไมก็คือโดนโดนตีก่อน แบบว่าเลือกได้เหรอครับ สมมติผมไปด่าใครอย่างเงี้ย ผม
ใจเย็นตามใจเย็นนี่สภานะนี่
กลัวหรืออะไรครับ ที่ที่ร้านผมก็บอกไปเลยได้ไง
เอางี้ก็ได้ครับ คือฝั่งฝั่งหมึกก็พูดมาอ่ะหมึกเป็นคนพูดว่าไม่พร้อมถูกไหมทีเนี้ยแล้วฝั่งของหมึกน้องหมึกอ่ะพูดว่างั้นจะตีเลยก็ได้นะครับผมพร้อมพี่เดียวผมพร้อมเลย
ใช่เหรอครับเฉินพูดอย่างนั้นเหรอเฉินมันไม่ได้พูดอย่างนั้น
ผมมีพยานเยอะนะ
มันไม่ได้พูดมันบอกว่าพร้อมผมพร้อม
ผมมีพยานเยอะนะตรงนั้นอ่ะลองลอง
มันพูดว่าผมไม่พร้อมไม่ใช่เหรอ
พร้อมครับ
เฉินบอกว่าจะเอาปะ
พี่ตาใครเป็นคนปลุกปีศาจแจ็คกี้ขึ้นมาวะ
ผมนี่แหละเป็นคนปลุกมันมาเองผมนี่แหละ
ไม่ต้องถาม
เป็นคนปลุกไอ้ไอ้ปีศาจแจ็คกุ้ยมาเอง
คนยืนอยู่ข้างๆมันไง
ก็เฉินเป็นคนพูด
ดูไหมล่ะ
เออพี่ยังไงก็ได้
แชทแต่ผมยังมีอยู่เลยผมมันนี่แหละเป็นคนปลุกปีศาจมันขึ้นมาเองแชทยังมีอยู่เลย
ครับพี่มืด
คำนี้เลย
ผมผมผมได้แค่สามสิบสี่สิบใบแค่แบบพี่แค่เรื่องตั๋วแสนใบเดียวเองที่แรกผมก็ยืนยันที่จะคืนให้เขาด้วย
อย่าพูดว่ามันเป็นตัวตั๋วแสนอย่างเดียวมันมันคาลมปะทะด่าอะไรกันเยอะแล้วครับ มันไม่ได้มีแค่นั้นหมึก
อาการท้าทายของคนในแก๊ง
ก็อย่างก็อย่างก็อย่างที่ผมบอกครับ
ปกตินะว่าที่มันจะโดนแทงมันก็ปกติเพราะเพราะแหลมมาพูดว่าเอ้ยผมพร้อมเลยผมยังไงก็ได้พี่เอาเลยป่ะเลยพี่
อืม
อ้าวมันไม่น่าโดนเหรอครับ
ซื้อบัตรดีสกินหน่อยครับ
ไม่รู้ว่ะเท่าเท่าที่ผมได้ยินมามันมันไม่ใช่อย่างเงี้ยแจ็ค
คือผม
อะไรก็ได้ครับ
ผมผมคุยกับหมึกอ่ะเออหมึกบอกอ่ะขอตีฮิโรชิเอาโอเคผมก็อ่ะได้ไม่มีปัญหาแล้วผมก็ถาม
เลขอะไรฮะ
ไอ้คนนั้นก็พูดมาแบบเอ้ยเอาเลยไหมอะไรเงี้ยแบบก็คือล้อหลอกอ่ะจนแบบผมได้ยินคำหนึ่งพี่เอาเลยก็ได้นะผมพร้อมตลอด
เอายัดใส่ตัวหน่อยนะครับเพราะเพิ่งเพิ่งเปิดกาชามาน่าจะเต็ม
วันนี้มีพยานเยอะครับมีพยานเยอะมีพยานเยอะมาก
คือเท่าที่เท่าที่เราคุยกันที่มีเฉินอยู่ด้วยมีตั้มมีแจ็คที่ที่ตรงแดนแดงอ่ะมันตรงนี้นะ
อ่าครับลองลองเดี๋ยวลองเรียกพยานมาดูก็ได้ครับ
รออยู่เหมือนกันนะครับ
ผมผมได้สูงสุดน่าจะเป็นสี่สิบครับพี่มืดส่วนถ้าเรื่องมันมันแทงกันแบบนี้ไปแล้วก็
หาตรงกลางเลยพี่มืดหาตรงกลางไปเลยคนดูอยากให้มันเล่นกันเล่นกี่ใบเราจะได้เก็บแอดดัฟแอดดัฟ วันนี้กูนอนเต็มที่ด้วย เดี๋ยวไอ้ตอนนี้แหละจะเล่นให้
คือถ้าเรื่องใบยังไงเราก็ต้อง
ส่วนถ้าครับพี่มืดส่วนถ้าถ้าพี่อยากฟังในมุมเฉินอะเดี๋ยวผมตามเฉินมาให้ก็ได้ แต่เท่าที่ผมผมฟังอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าว่าแจ็คว่าแจ็คพูดเรื่องขึ้นมาแต่ว่าเท่าที่ผมฟังอะบางบางจังหวะผมก็ไม่ได้ยินที่เฉินพูดแบบนั้นนะ
ไม่ต้องฟังผมก็ได้ครับลองเรียกพยานมาดูก็ได้เนี่ยพยานก็นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
ไม่เกี่ยวนะ ผมมาไม่ทันคนไหนอะ
คนไหนครับ พยาน
พี่เปาครับ
พี่เปาพูดอะไรไหมครับ พูดได้นะครับ พูดพูดได้ครับพี่
ขอเป็นกลางนะพี่ไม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 ่ต้องอันนี้นะ
เป็นเป็นไงบ้างครับ เหตุการณ์ตรงนั้น
ก็
อ่าอันนี้อันนี้ผมผมอยากอันนี้รู้พี่เปาครับ คือไอ้เฉินอะมันพูดเหรอว่ามันพร้อมเล่นกับไดมอนเฮดอะ
เอาจริง ๆก็คือใช่ครับเฉินเป็นคนพูด
เฉินพูดว่ายังไงครับพี่
ว่าก็เล่นก็ได้ รู้สึกว่าแต่เพน่าจะถามนะว่าว่าจะเอาไหมก็ก็เล่นได้กูไม่ได้กลัวอะไรประมาณเนี้ยสักอย่างพี่ก็จำไม่ค่อยได้
ผมอยากเห็นพี่พูดเก่งแบบมันบ้างเวลาซื้อเรื่องไม่ใช่เวลามีเรื่องให้น้องคุยส่วนตัวเอง
อย่าอย่าพี่พูดเลยพี่พูดแล้วพี่แบบ
ว่าเออแล้วแต่พี่
ตีเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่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 ผมจะบอกพี่พี่เปาโกหกไม่ใช่งั้นครับไม่ใช่งั้น
อันนี้พยานครับอันนี้พยานเฉยๆครับผมแค่ให้เขาพูดเฉยๆในสิ่งที่เขาเจอ
โอเคครับโอเคโอเค
อีแหม่มมึงเอาแก๊งมึง
แป๊บนึงนะ แล้วก็มีใครอีกอะที่มาเล่าให้พี่ฟังอะหลุยอะหลุยอยู่ปะ
อยู่ครับเบ้
หลุยหลุยก็อย่าปากตอแหลนะคุยตรงๆนะบอกสภาก็ได้นะ
ครับ
มึงอยู่ในเหตุการณ์ไหม
อยู่พี่อยู่
เพราะมันไปกับพี่เปาไงได้ยินอะไรไหมพ่อก็บอกเราแบบตรง
ๆ
ก็พี่หมึกอะจะคุยแบบไม่อยากตีแต่ก็มีพี่เฉินอะคุยที่แบบอ่าตรงๆก็คือเหมือนอยากตีครับแล้วพี่แล้วเหมือนพี่แจ็คก็แทงเลย ก็เหมือนวันกันไปวันกันมา
ก็คือผมส่งคำถามไปให้เขาว่าเอ้ยคุณจะเอาเลยไหมเอาเลยเปล่า
คือถ้าเล่ากันตามเหตุการณ์ตามเนื้อผ้าก็คือนั่นแหละครับพูดจริงๆครับว่าว่าเอาเอาท้ากันไปท้ากันมา
แต่ส่วน
คนที่พูดไม่พร้อมมีแค่คนนี้คนเดียวครับเนี่ยหมึกเนี่ยหน้าผมเนี่ย
อ่าเหมือนเหมือนพูดไม่พร้อมอ่าใช่
อืมเข้าใจครับ
อันนี้แบบไม่ได้ปากตอแหลนะอันนี้พูด
เรื่องของ story เราเราแทงกันไปแล้ว เราแทงกันทั้งคู่แหละ มันยังไงก็ต้องไปครับ แต่ทีเนี้ยเราต้องตกลงกันครับ เรื่องของใบและเวลา
ใบ
ก็ถ้าถ้าไม่อยากให้มันยืดเยื้อแจ็คก็ลองลดมาสักหน่อยก็ได้ครับ ผมไม่ได้มีของเล่นเยอะขนาด
ไม่เพราะว่าฝั่งฝั่งผมเป็นคนท้าทายผมเล่นเจ็ดสิบครับ
นะได้แค่สี่สิบครับที่มืดสูงสุด
คือผมเป็นคนโดนท้าทายผมก็ต้องมีสิทธิ์เลือกหรือเปล่า
จริงครับ อันนี้ใช่นะ
เปิดนะครับ
ใช่ครับ แต่
ก็คุณท้าทายไงครับ
เปิดกับท้าทายเอ้าอย่างนี้ ปากปากเขาคำพูดมันมีราคานะคำพูดเป็นนายคนครับ
ผมทำอย่างนี้กับแก๊งอื่นได้ไหมครับถ้างั้นอะ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจแต่ทีนี้เราต้องตัดสินตามที่เราเราไปแทงเขาก่อนเนาะผมต้อง
พี่พี่มืดพี่มืดครับไม่ฮะพี่มืดคือสมมติถ้าเกิดเขามาท้าผมผมแทงเขาผมเป็นคนผิดผมเลือกอะไรไม่ได้อย่างนี้ผมไปเล้าใครก็ได้แล้วมันมาแทงผมผมบอกผมขอเล่นร้อยใบอะไรอย่างนี้ได้ได้ได้เหรอครับพี่
แล้วเราไม่สงสัยเหรอว่ามีผมไหมทำไมอ่ะ
เออ
แล้วทำไมกรณีนี้ทำไมกะทำไมกากินัง
พี่มืดตัดสินใจอะไรก็ได้พี่
ใช่ไหมครับตอสเห็นด้วยเนาะ
ครับพี่เห็นด้วยครับ
แล้วแล้วทำไมกากินังเป็นคนตัดสินใจได้
ผมไม่ได้บอกว่าเขาตัดสินใจได้เลยเนี่ย
ก็เข้าใจครับ
สรุปสภาพพี่
ผมเป็นคนอ่าผมเป็นคน
ผมบอกให้เราคุยกัน
ท้าทายเขาได้แหละว่าเอ้ยเอาจะเอาเลยไหมครับเอาเลยเปล่า
ผมก็ไม่รู้ว่าใครพี่ใครถูกแต่ที่แน่ๆมึงตีกันไปเลยผลประโยชน์อยู่ที่กู
นี่ผมก็ปล่อยให้มึงไปตีฮิโรชินะตามแผนของมึงเลยผมไม่ได้ไปขัดด้วย
ขัดเลยมึกไอ้มึกเอาดิ
แต่ถ้ามึงอยากให้ผมขัดขามึงก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
น้าไม่เข้านะ
อย่าเลยครับคือถ้าสมมติผมไม่เล่นกับฮิโรชิก่อนใช่ไหมแล้วต่อจะไม่ให้ต่อผมก็แย่ดิงั้นนะ
ไม่มันจะแย่ยังไงมึงโหของเยอะแยะ
มีข้าวไหมมีข้าวไหม
มันผิดใจกันไปแล้วบอกไปเลยมันผิดใจกันไปแล้ว
ลุงได้ทุนไปเรียนต่างประเทศได้เป็นเจ้าคนนายคน
ครับผมเลือกเขาไปก่อนก็ได้
เองเล่นเกมไปวันๆลูกลุงได้ทุนไปเรียนต่างประเทศได้เป็นเจ้าคนนายคนแล้วดีด้วยครับคนดูบอกดิลูกเขาเป็นเจ้าคนนายคนแล้ว
ว่าผมให้เขาไปเล่นกับฮิโรชิก่อนเดี๋ยวเขาอีกสองวันเองเพราะเดี๋ยวฮิโรชิเขาจะงอมหรือเปล่าครับถ้ารอ
วันนี้เต้นอีกไหมครับรอเอาลง ติ๊กต็อก อยู่
พี่ยุ่นสวัสดีนะครับพี่ยุ่นพี่ยุ่นสวัสดีครับพี่ยุ่นสวัสดีครับพี่เลิฟอันนี้คือบอสใหญ่บอสใหญ่หางานให้ครับ
เริ่มก่อนนี่
พี่ยุ่นพี่ยุ่นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ที่แลนนะคะที่น้อง
เป็นบอสเป็นบอสของพวกผมก็
ก็น่าจะเดือดมันก็น่าจะมีวาทะวาจากัน
เขาเขาดูอยู่ไง
อ๋อกากิน
ไม่มีใครโดนครับคือ
กากินังครับ
อันเนี้ยเขาดูอยู่ครับพี่ยุ่น
ที่แลนอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่ครับก็คือมันก็เริ่มมีเรื่อง
เอาเอาดาบได้นะพี่แบบมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหมึกอยากให้ผมขัดขาหมึกเนี่ยผมขัดขาหมึกตลอดเลยนะ
เป็นบอสใหญ่ครับ
ได้ครับเล่นกันเล่นให้มันจบไปดีกว่า
ไม่จบหรอกครับผมบอกตรงถ้ามึงอยากเล่นผมเล่นได้แต่หมึกโดนผมแน่ขัดขาตลอดชีวิตอ่ะผมจะตามจองล้างจองผลาญอยู่งั้นอ่ะ
โอ้โห
เอาไหม
อืม
ได้ได้ครับได้
ได้มาเลยมาถ้างั้นมาเจ็ดสิบใบนะครับ
โดนโดนทำก่อนขอแค่สี่สิบได้ไหมล่ะคะ
พูดล้อไม่โกนขนาดนี้ผมว่ามันสี่สิบมันน้อยไปปะ
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะเรา
ดูเขาพร้อมนะครับอันนี้ดูเขาพร้อมนะ
เรื่องเรื่องมันเริ่มมาจากตั้งแต่ที่น้องหยิน
ผมไม่ ผมก็ผมก็ต้องป้องกันตัวเองอ่ะผมจะปล่อยให้คนอื่นมารังแกตลอดมันก็ไม่ได้ครับ
ตั้งแต่ที่น้องหยินคุยโทรศัพท์แล้วพี่แทงแล้วไงมันก็แบบมันก็เลยเดือดขึ้นมาจากตรงนั้นอ่ะไม่งั้นไม่งั้นเฉินก็คงไม่พูดแบบนั้นไป
ด่าไอ้ลุงเมื่อกี้ให้กูที
คนทุนที่เฉินไม่ลงแทงนะครับ
ลูกลุงที่โดนเนตมาบอกว่าผม stream งานโง่ๆอยู่อย่างนี้ลูกลุงไปเรียนต่างประเทศผมถามลูกลุงหน่อยเถอะลุงลุงได้ไปดูลูกลุงไหมนั่นที่เรียนต่างประเทศเรียนจริงหรือไปทำงานอ่ะต่างด้าวนี่
ตัดครึ่งไปเลยดีกว่าทั้งคู่เป็นห้าสิบห้าใบมันจะได้ลงตัวทั้งคู่ผมมองนะเรื่องใบ
ครับ
แล้วเรื่องเวลาครับ
สั่งรีเลยครับพี่มันมันมันแทงกันวันนี้ไปแล้วอะเตรียมตัวครึ่งชั่วโมงก็เยอะแล้วครับ
อันนี้มันก็มันมันคือเรื่องจริงนะ ผมบอกบอกตรงไดมอนเฮดคุณจะบอกว่า คุณจะมาต่อรองเรื่องเวลา มันมันพร้อมทั้งคู่แล้วครับ คุณไปเปิดคุณก็พร้อมแล้วแหละ ทุก story ผมก็ตัดมาอย่างเงี้ย พอวันนี้ทำไมมันมีพาวเยอะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ
ครับ
เป็นอย่างนี้แล้วกันครับ ก็คือสี่ทุ่มครึ่งหลังรีห้าสิบห้าใบ ถ้าวันนี้มันมันดูมีพาวเยอะก็วันนี้แหละครับ โอเคไหมมันมาดูลงตัวนะผมว่า
ลงตัวครับพี่มือขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับพี่มือครับ
ครับผม
ครับพี่
ขอบคุณครับ
พี่มือมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
พอทุก
ปล่อยเช่ารถนะ
ปัญหานะ
ไอไปไปซื้อก่อนดีกว่าป่ะ
ค่ะ
ตั้มกับหมึกคุยกับพี่หน่อยนะตั้มกับหมึกตั้มกับหมึกมานี่ก่อน
เห็นด้วยลุง
ตั้มมาหาพี่ก่อน
ได้ได้
หมึกหมึกมานี่ก่อนตั้มตั้มตั้มมาหาพี่ก่อนตั้มตั้มหมึกมานี่
มี story ตกลง story ซื้อบัตรไม่ได้ครับ
คือรถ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 พี่ให้ได้คนละคันถ้ามาเอามันบอกมันเอา อาร์ สามสี่หมึกเอา ไอ แปด โอเคไหม เล่นกันเต็มที่เลย
เอารถก็คือตกใจ
พี่พี่
อะไร
ของของพี่เสียงกระตุก
จองเสื้อไปแล้วครับพี่ชายเสื้อน่าจะเน่าอยู่
เช่า ไอ แปด ได้ถูกไหม
อ่าโอเค
ตั้มเราวัดกันเองเลยไหมไม่ต้องรถใครหรอก
ไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้โอเค
โอเคเอ้ารถกูขายไม่ออกเจริญอะเอาหน่อยเถอะคนละคัน
พี่ตอนผมฟังพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยพี่
เอาหน่อยเถอะไอ้ตั้ม
ขายไม่ออกเรื่องไม่รู้
ก่อนตี
ไอ้ตั้มเอาหน่อยเถอะตั้ม
หูหูแบบ
ไอ้ตั้ม
พี่ตั้มเย็น
เอาหน่อยเถอะคนละคัน
ไม่คือ
ให้แจ็คมันขับด้วยรถประมูล
คือกูก็ให้พยาน
รู้รู้รู้
พยานก็
พี่จอนเดี๋ยวขอยืมซื้ออะไรได้ไหมพี่
โอ้ยมึงก็เบิกตัวพยานตรงเกิน
ไม่ไม่แต่ผมไม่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 รู้ว่าทำไมพี่มืดเขาพูดกูอยากคุยพี่มืด
อ่า
ไม่รู้อ่ะ
เขาเขาตัดสินไปแล้วตามพอ
ไม่หมายถึงว่า
เออรู้แล้วเขาไม่ได้แซะมึงพี่มืดเขาไม่ได้แซะ
พี่พี่ผมขอคุยพี่มืดหน่อย
เขาตัดสินไปแล้ว
ไม่คือเขาแซะว่าผมมี power หรืออะไรแต่ว่ามันก็
เขาไม่ได้แซะเขาพูด
ปกติ เอาไม่งั้นพี่มืดจะแซะใครอะถ้าไม่ได้แซะ
เป็นอะไรเออพอเถอะตามไปไปไปเล่นได้แล้ว
ล่ะคือปกติผมผมก็เถียงพี่ตลอดนะไม่ใช่ว่าผมแบบ
เข้าใจ
มีพี่แจ็คแล้วผมเถียงนะเรื่องรถเรื่องอะไรไม่มีใครผมก็เถียงพี่ผมเถียงพี่เสมอมา
เข้าใจเข้าใจแต่แต่วันนี้มัน
เมื่อกี้พี่แซวไง
ไปนะ
ไม่แต่ว่าคือพี่พี่ฟังเรื่องดีๆผมเข้าใจว่า
พี่มืดแซะเขาหรอเขา
ไม่ไม่ครับ
เออ
เออเขาไม่ได้แซะ
แล้วไม่ยังไงก็ด่าผมไม่งั้นจะด่าใคร
ไอ้แกตั้มเอาอีกแล้วสภาผิดตลอด
ที่เรามายืนเถียงกันอย่างนี้ไงปกติมันเคลียร์ง่ายกว่านี้ตั้มตั้มเข้าใจใช่ไหม
ที่พูดคือผมอยากให้พี่เข้าใจเหมือนกันว่าผมผมถ้ามันเรื่องมันมันมันแบบลงล็อกผมก็ฟังแต่ว่าเรื่องไหนผมไม่ไม่ไม่ชอบโอเคผมก็เถียงพี่อย่างเรื่องรถเมื่อวานผมก็เถียง
เข้าใจ
ไม่มีใครอยู่
มันเป็นอะไรของมันวะวันนี้ตั้ม
เมื่อวานเรื่องรถเข้าใจแต่ว่าวันนี้
เรื่องเรื่องนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่โอเคเหมือนกันพี่เพราะว่าเหมือนพี่
มีคลิปหลุดที่มาลีสวิงกิ้งกับไอ้สวยกับก้าครับทักมา
มีด้วยเหรอกูสวิงกิ้งกับหมากูเองอ่ะ
ถูกไหมอ่าอ่าตรงเนี้ยแหละที่ที่ผมเอาพูดเยอะๆตอนหลัง
มีแจ็คตั้มเลยเปลี่ยนไป
ผม
เออ
แค่รู้สึกว่า
สารพี่มืดว่ะไอ้เหี้ย save สภาดิแฮชแท็ก save สภาหน่อยดิ
แต่ว่ามันก็แค่รู้สึกไม่แฟร์กับผมแค่นั้นเอง
แฮชแท็ก save สภาดิ
เป็นพิเศษเนี่ย
เข้าใจ
เออพอเถอะตั้มไปไปไปเล่นเถอะน้อง
ผมขอโทษพี่มืดถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอเค ตั้มช่วยเช่ารถหน่อยตั้ม ช่วยเช่ารถหน่อยครับน้องเลิฟ
กำหนดว่าแบบ
เออแล้วแต่มึงไม่คุยกับกูนะ
รถอะไรพี่รถอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วแต่
ไม่มีรถแล้วจะให้กูเอาเงินไปจากไหนต้องวันละ
เอาก็วันละล้านค่อยหักหนี้ก็ได้
วันละห้าแสนได้ วันละล้านไม่มีไหวโลก
วันละเจ็ดแสน
คุยกูไม่ชอบไอ้ตั้มนานละอยู่วอดมันเคยเถียงน้าศิลาไหม
เอาไม่เอา
หกแสนหรอ
ใช่
ก็ได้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 
โหลน้องแข่งกันหรือเปล่า
เอาไหมเอาคันไหน
หกแสนได้พี่มันเห็นเลย
เอาคันไหนเอาคันไหน
เอาสามสี่พี่
ไปดีก็ขายไม่ออกกันนะคนดูเนาะ หกแสน
ตาคุงยิ้มหวานให้ดูหน่อยครับ
พี่บาทเห็นไหม
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้